ค่ะวันนี้เราจะพามาปลูกผักหวานป่ากันนะคะ โดย เป็นการปลูกผักหวานของปี 2563 นะคะ โดยใช้กิ่งตอนนะคะ อันนี้กิ่งตอนนี้คือที่เราได้ลงวิดีโอคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เป็นกิ่งตอนที่เราซื้อมาแบบตอนแล้วเรามาชำเองนะคะ ซื้อมาตอนเดือนธันวานะคะ ตอนนี้ก็ เกือบสิงหาแล้วนะคะ ก็หลายเดือนเหมือนกันนะคะ ก็เลยได้เวลาปลูก เราจะมาดูขั้นตอนวันนี้จะมาบอกเทคนิคนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการปลูกยังไงนะคะ ที่ลดต้นทุนแล้วก็ ให้ผักหวานนี่เกิดได้นะคะ อันดับแรกเราจะขุดหลุมนะคะ นี่หลุมที่เราได้ขุดมาไว้แล้วนะคะ หลุมเนี่ยเราจะขุด อย่างน้อยนะคะ ความกว้างเนี่ยก็ต้อง 30 เซนนะคะ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่3กว้าง 30 ลึก 30-50 เซนแล้วก็ลึกเนี่ย 30-50 เซนนะคะ เพื่อเราจะเอา ใต้ดินนะคะก็คือหน้าดินที่หน้าดินเนี่ยเราจะ กองไว้เป็นส่วนๆนะคะ เพราะเราจะใช้วันนี้เทคนิคก็คือเราจะใช้หน้าดินในการปลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราขุดแล้วเนี่ยค่ะไอ้นี่คือตัวที่เราขุดอยู่ในหลุมนะคะ ก็คือไม่ใช่หน้าดินเขาเรียกอะไรในดินเนาะเราจะขุดออกมากองไว้นะคะ อันนี้กองที่1แล้วก็กองที่2ก็คือตัวนี้เราจะไม่ใช้มาปลูกนะคะ เพราะว่าดินพวกนี้เขาจะไม่มีแร่ธาตุดินที่มีแร่ธาตุและอุดมสมบูรณ์นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ สีดำๆเนี่ยก็คือหน้าดินโอเค เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะคะ เราขุดหลุมเรียบร้อยแล้ว วิธีการปลูกเราจะใช้หน้าดินนะคะ เราจะใช้หน้าดินนะคะเนี่ย หน้าดินเนี่ยที่ขูดนะคะ นี่คือหน้าดิน อันนี้และที่สำคัญนะคะของการปลูกกิ่งตอนนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือพี่เลี้ยง ในสวนของเราก็จะมีอยู่3อย่างนะคะ เนี่ยอันนี้มะขามเทศ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ไส้เดือนนะคะเนี่ย นี่เห็นไหมคะสวนเรา ปลูกแล้วก็ตัดหญ้าทับถมกันมา 6-7 ปีโดยที่ไม่เคยใช้สาร เคมีนะคะฆ่าหญ้าดินที่นี่เนี่ยค่ะหน้าดิน เราตัดหญ้า โอเคค่ะ อันนี้เราจะใช้หน้าดินในการปลูกค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาหน้าดินนะคะ กรีดไว้ก่อนแต่เอาหน้าดินลงก่อนค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะเอาหน้าดินนะคะ มาลงในหลุม อันนี้มีผู้ช่วยนะคะ อันนี้หน้าดินนะคะ คือเทคนิคของการปลูกผักหวานเรา ก็คือใช้หน้าดิน คือเหมาะสำหรับลดต้นทุนในกรณีที่เราเตรียมแปลงหรือแปลงเราเป็นอินทรีย์มาหลายปี อันนี้เห็นไหมคะ หน้าดินของเราเนี่ยก็ประกอบไปด้วยวัตถุอินทรีย์นะคะ อยู่ใต้ต้นมะขามเทศเนี่ย ดินจะละเอียดแล้วก็สวยงามมาก เราใช้หน้าดิน แล้วก็ใส่ทรายลงไปค่ะ จากนั้นเราใส่หน้าดินไปแล้วนะคะ เราก็จะโรยทรายในพื้น ค่ะ เราจะใช้ทรายประมาณครึ่งกิโลเนาะ 1 กิโลนะคะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าทรายนิดนึง อยู่ในหน้าดินนะคะ โอเคค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะ พอแล้วค่ะ แดดมันส่องนะคะวันนี้ ค่ะ เมื่อหน้าดินเรียบร้อยนะคะ การกรีดถุงนะคะ เมื่อกี้แฟนได้กรีดแล้วนะคะ ก็คือ ผักหวานป่าเนี่ย นอกจากการเตรียมดินที่สำคัญแล้วนะคะ การที่เราจะเอาลงนะคะ ก็คือต้องใช้ความระมัดระวัง ห้ามรดน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเบ้าเขาจะแตก ค่ะ เราก็กรีดข้างหนึ่งแล้วก็วางนะคะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะ อันนี้เราชำ ก็คือเราได้ชำไว้นานมากนะคะ ประมาณ 8 เดือนนะคะ ข้อเสียก็คือว่ารากเขาออกจนทะลุดิน แล้วก็พอเราดึงมาเขาก็จะมีการขาดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ารากฝอยเนี่ยค่ะ รากฝอยข้างๆ เหตุผลที่ใส่ทรายนะคะ จะทำให้ดินเย็นนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้หน้าดินนะคะ ในการปลูก ต้องเน้นนะคะ หน้าดินก็คือเราจะไม่ใช้ตัวที่อยู่ในดิน เพราะว่าวัตถุอินทรีย์เขาไม่มีนะคะ เนี่ย หน้าดินที่ผ่านการทับถมเนี่ยเขาจะมี ธาตุอาหาร แล้วก็ดินก็จะไม่แน่นนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าดินนะคะ นี่ค่ะเราใช้หน้าดินที่มีอยู่ใต้ต้นไม้ที่เป็นพี่เลี้ยงของเรานะคะ เราจะยังไม่ใช้ตัวที่เราขุดออกมาเพราะว่า ดินพวกนี้จะแข็ง อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ มีดิน ผักหวานป่า เราจะปลูกให้ ค่ะ อันนี้คือหน้าดิน โอเค แล้วก็จะสังเกตนะคะ อันนี้คือเบ้านะคะ เราจะไม่เอาดิน ปิดเบ้าเขานะคะ โอเค นี่คือหน้าดินในการปลูก อันนี้เรียบร้อย แล้วทีนี้เราจะใช้ ตัวที่ถ้าดินที่เราไม่พอนะคะ เราอาจจะใช้ตัวที่ดินที่เราขุดมาเนี่ย ไว้ข้างๆก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าหญ้าขึ้นหรือว่าเราใส่ปุ๋ยคอกเนี่ย ดินพวกนี้ก็จะมีอินทรีย์วัตถุ นะคะ ก็ แต่ตอนนี้ดินนี้เนี่ยสังเกตไหมคะ ดินที่เราขุดออกมาอยู่ข้างใน ต่ำกว่า 5 ถึงประมาณ 5 เซนลงไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นดินหินแบบนี้นะคะ ก็จะแตกต่างกับดินแบบนี้ที่มันเป็นดำๆคือดินที่มีอินทรีย์วัตถุ โอเค โอเคค่ะ เราก็จะแต่งด้วย ดินที่เราขุด ออกมานะคะไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่า โอเค ค่ะเราก็จะแต่งให้สวยๆ อันนี้ค่ะ ดินที่ต่ำกว่าหน้าดินประมาณ 5 เซนที่เราขุดออกมานะคะ เราก็จะใช้ ไว้รอบๆ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าทำไมผักหวานเราถึงสวนเราถึงรอดนะคะ เพราะว่าดินที่ หน้าดินเนี่ยเขามีอินทรีย์วัตถุแล้วก็เขามีใบไม้หลวม ก็จะทำให้ดินเขา มีอากาศคือไม่แน่นมาก อันนี้ค่ะที่สวนเราเห็นไหมคะไส้เดือนเยอะมากนะคะ ไส้เดือน โอเค นี่ค่ะ อันนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ การปลูกผักหวานป่าแบบกิ่งตอนนะคะ อันนี้เราก็มาทำวิธีให้ดู1หลุมนะคะ เดี๋ยว ต่อไปเราก็จะไปทำเดี๋ยวเราปลูกแล้วนะคะ ก็จะขอทำให้ดูแค่หลุมเดียว เพราะว่าอันนี้เตรียมหน้าดิน อันนี้เป็นการขุดหลุมแล้วเราก็ขูดหน้าดินไว้นะคะ เนี่ย ก็จะมีทุกแต่ละที่ก็จะมีอยู่3กองนะคะ อันนี้กองที่เป็นหน้าดิน อันนี้เป็นดินที่เราขุด ลึกกว่า5เซนแล้วนะคะ เราก็จะไม่ใช้ในการปลูก นะคะ ก็จะรกมาก เราจะปลูกกิ่งตอนสลับกับ ที่เป็นเพาะเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพาะเมล็ดเนี่ย เราได้เด็ดยอดไปแล้วนะคะ ตัวที่ทำคลิปให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งตอน ประมาณห่างกันก็เม็ดหนึ่งนะคะ เนี่ย โอเคค่ะ วันนี้ก็นำวิธีการปลูก กิ่งตอนมาฝากนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ